สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกๆ ท่านนะคะ สวัสดี FC ทั่วโลกนะคะ คลิปนี้นาดาก็จะพาปั่นจักรยานนะคะ พาปั่นจักรยานเก็บหลักกิโลกันจ้า ไปกันเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจจ้า ไปค่ะ นาดาก็จะพาปั่นจักรยานนะคะ ปั่นจักรยานไปเที่ยวชมป่ากันจ้า ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ ปั่นจักรยานหาหลักกิโลกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะจ๊ะ เนี่ยนะคะ วันนี้ก็ปั่นจักรยานนะคะ ชมป่าชมธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติสวยงามค่ะ เสียงนก เสียงนกร้องกันจิกจักจิกจักนะคะ ช่วงฤดูใบไม้ผลิจ้า ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ไปกันเลยค่ะ รับชมไปพร้อมๆ กันนะคะ ปั่นจักรยานนะคะ ได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะคะพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านเลยค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านจ้า
Goedemorgen.
ปั่นจักรยานเก็บหลักกิโลกันนะคะ
Oei.
นี่ก็เป็นทางปั่นจักรยานนะคะ ของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ไปกันค่ะ ปั่นจักรยานตามหาหลักนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ ไปกันเด้อจ้าเด้อ ไปหาหลักกันจ้า นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ เป็นหมู่บ้านของประเทศเนเธอร์แลนด์นะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นทางปั่นจักรยานจ้า ไปหมู่บ้านนู้นหมู่บ้านนี้นะคะ นี่นะคะดอกไม้ก็สวยงามนะคะ ปั่นจักรยานชมวิวทิวทัศน์ไปนะคะ ชมไปเด้อจ้าพี่น้อง เนี่ยค่ะ วิวทิวทัศน์นะคะ วิวทิวทัศน์สวยงามค่ะ บ้านเขาก็สวยสวยค่ะ พี่น้อง ดีไซน์ก็สวยนะคะ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะจ๊ะ รับชมไปพร้อมๆกันเด้อจ้ะพี่น้อง นี่นะคะ ปั่นจักรยานไปชมวิวทิวทัศน์ไปนะคะ ปั่นไปค่ะ เผื่อจะมีดอกไม้สวยๆนะคะพี่น้อง โอ้ อันนี้มีรถปิกอัพด้วยจ้า คันใหญ่มากจ้ารถปิกอัพนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ คลิปนี้ก็พาปั่นจักรยานเด้อจ้าเด้อ พาปั่นจักรยานชมวิวทิวทัศน์สองข้างทางไปนะคะ เนี่ยค่ะชีวิตความเป็นอยู่ของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ พี่น้อง เขาก็จะมีทางปั่นจักรยานนะคะ ไป city นี้ city นู้นอะไรแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง จะเป็นเหมือนว่าเป็นหมู่บ้านนะคะพี่น้องไปหมู่บ้านตรงนู้นหมู่บ้านตรงนี้อะไรแบบนี้นะจ๊ะ นี่นะคะ ปั่นจักรยานไปนะคะ
Oh, nee, no, no, no.
เนี่ยค่ะ รับชมไปพร้อมๆกันเด้อจ้าเด้อเนี่ยจะจากพี่น้องหมู่บ้านเขานะคะ ก็สร้างบ้านได้สวยงามนะคะ พี่น้องหลังเล็กๆนะคะ แต่ว่าดีไซน์ได้สวยนะคะ ดีไซน์ได้สวยงามมากจ้า เนี่ยจ้าพี่น้อง นี่จ้า อันนี้เป็นทุ่งทิวลิปนะคะ แต่ว่าทุ่งทิวลิปเขาไถไปหมดแล้วจ้ะพี่น้อง ไม่มีดอกไม้แล้วนะคะ ช่วงนี้ดอกทิวลิปไม่มีแล้วจ้า ดอกทิวลิปหมดแล้วนะคะพี่น้อง ตรงไปค่ะ ตรงไปค่ะ ปั่นไปค่ะ ได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะคะพี่น้อง นู่นนะคะ ก็เป็นหมู่บ้านนะคะ ข้างหน้านู่นนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านเลยจ้า พาปั่นจักรยานกันจ้า อันนี้เราก็มาถึงคลองน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นนกเนี่ยค่ะ พี่น้อง เนี่ยค่ะ มันออกลูกเยอะเลยค่ะ พี่น้องดูนะคะ นู่นนะคะ นู่นนะคะ มันก็จะหาอาหารให้ลูกกินนะคะ พี่น้อง นกแบบไอ้นกอันเนี้ยค่ะ มันเป็น เขาเรียกนกอะไรนะคะ ไม่นกเป็ดน้ำไหมหรือว่าอะไรเนี่ยค่ะ มันหาอาหารให้ลูกมันกินดีๆ นะคะ ไอ้เนี่ยค่ะ นกสายพันธุ์นี้นะคะ พี่น้อง มันน่ารักนะคะ เขาก็จะทำรังอยู่ในน้ำเลยนะคะ พี่น้อง เขาก็จะหาเศษหญ้าเศษอะไรมาอย่างเนี้ยค่ะ มาทำรังอยู่ในคลองน้ำนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ ก็ปั่นจักรยานมาแล้วก็จอดดูนกดูอะไรไปนะคะ พี่น้อง ธรรมชาติสวยงามนะคะ เนี่ยนะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ พี่น้อง ประเทศเนเธอร์แลนด์จ้า